สวัสดีค่ะมีแนนซี่ AEC มาแล้วค่ะนะคะกลูต้านั้นดีต่อตับอย่างไรนะคะมาให้ความรู้กันนะมาแบ่งปันกันต่อนะคะจากที่เนาะตอนกลางวัน <laughs> ทุกอย่างไม่เป็นใจเลยเนาะโอ้โหแสงแดดแผดเผามีมากเลยนะเมื่อตอนกลางวันนะตอนนี้ก็ หามุมไม่ได้สักทีนะมีก็ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะคะเนี่ยนั่งกับพื้นอีกแล้วค่ะ <laughs> หามุมไม่ได้สักทีเพราะว่านะคะสวัสดีค่ะท่านไหนเข้ามาแล้วทักทายกันเนาะคุณอะไรเอ่ยคุณอาร์ต อาริยะ มีอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยนะถ้าอ่านผิดคุณแอนอาริยานะคะสวัสดีค่ะเนาะกลูต้านั้นดีต่อตับอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันเนาะกลูต้าเห็นหน้าตากันแล้วเนาะมีได้ทานให้ดูแล้วเนาะตอนกลางวันนะคะตอนนี้เนาะเรามาดูกันนะคะว่านะคะกลูต้านั้นดีต่อตับอย่างไรนะคะ โอ้โหนะกว่าจะหามุมได้นะตอนนี้ก็คือแสงใกล้จะหมดแล้วนะเราต้องรีบคุยกันแล้วนะคะกลูต้าดีต่อตับอย่างไรเพราะว่ากลูต้านะของเราไม่ได้มีเฉพาะกลูต้านะคะของเรามีส่วนผสมอื่นถึง20ชนิดนะคะและตัวที่โอ้โหมีก็จะมองไม่เห็นอีกแล้วสิ <laughs> สวัสดีค่ะคุณนพวรรณนะคะทักทายกันนะคะพิมพ์ทักทายกันได้เลยนะคะแล้วก็เนาะแนะนำด้วยว่าเราเขาเรียกว่าเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่นะอยู่จังหวัดไหนเราจะได้รู้จักกันเนาะแล้วก็เกี่ยวก้อยกันเลยนะคะเราเป็น ที่ใครๆที่เข้ามาในเนาะในนี้ไม่ได้มีเรื่องใดบังเอิญเลยนะคะมันต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเกี่ยวข้องกันมาก่อนเราถึงได้มาเจอกันในไลฟ์นี้นะคะสวัสดีค่ะทุกท่านเนาะคุณแม็กนะคะสวัสดีค่ะคุณวิภาวันคุณแม็กนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณมีพยายามจะอ่านเพื่อนนะอ่านไม่ทันแล้วเนี่ย เข้ามาเร็วมากนะคะกลูต้านั้นดีต่อตับอย่างไรแต่ตอนนี้ปัญหาของ <laughs> มีจะอ่านไม่ออกแล้ว เพราะมันมองไม่เห็นแล้วทุกคนค่ะ <laughs> มันก็ได้อย่างเสียอย่างจริงๆนะทุกคนเนาะ อาศัยดูสักนิดหนึ่งนะคะ สาเหตุเนาะสาเหตุที่กลูต้าดีต่อตับเพราะนะคะเขามีอะไรคะเขามีส่วนผสมตัวหนึ่งนะคะมีส่วนผสมตัวหนึ่งที่มีหน้าที่เขาเรียกมี สามารถล้างพิษตับได้นะตัวนั้นมีส่วนผสมอยู่ในกลูต้านะมีกำลังหาอยู่นะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้นะคะแต่ในนี้มันดูเหมือนไม่มืดนะเพราะว่ามีหันหน้าเข้า ทะเลเนาะฝั่งโน้นเขากำลังเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ตกดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่ตกดินดิเนาะตกทะเล <laughs> ตกทะเลไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราตอนนี้ก็ยังพอมีแสงอยู่เนาะเพราะเราหันหน้าไปทางด้านนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้ามีหันหน้ามาทางนี้นะแล้วก็รับรองมืดแน่ๆมองไม่เห็นหน้ากันแน่ๆนะคะสวัสดีค่ะท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะคุณแม็กโอขอบคุณคุณแม็กมากแชร์ไลฟ์แล้วนะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะมีก็แชร์ไม่เป็น <laughs> ไม่รู้จะแชร์ไปทางไหนนะ ยังไม่เก่งเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีขอแอบดูนิดนึงนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนาะในกูต้าของเรามีส่วนผสม เอาอีกแล้ว <laughs> มีอ่านไม่ออกจริงๆเลยเนี่ยมองไม่เห็น ขอส่อง เมื่อกี้ว่ามองเห็นแล้วนะตอนนี้มองไม่เห็นละหามุมซะจนแบบมองไม่เห็นเพราะว่าพอดีเครื่องที่มีใช้ไลฟ์อะค่ะมันเป็นiPad <laughs> มันก็หามุมวางยากมากนะอันนี้ทุ่มทุนสร้างนะคะตอนนี้คุกเข่าอยู่กับพื้นนะเจ็บเข่าเลยนะคะ หามุมวางไม่ได้ ไปหาวางบนต้นไม้นะจนแบบแสงจะเริ่มหมดแล้วนะไม่ไหวแล้วอีฉันต้องมายอมนะนั่งแบบท่านี้นะคะเห็นไหมทุกคนต้องมีการเสียสละนะ ต้องมีการเสียสละนะแป๊บหนึ่งนะมีขออภัยจริงๆเนาะมีมองไม่เห็นนะเนี่ย นี่เลย นี่เลยค่ะ โอ้นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ แอบเห็นละแอบเห็นละ มีสารนะคะมีสารฟีนอลที่ช่วยยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันในกระบวนการนะคะสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะและก็ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงเลือดไหลเวียน มาที่ผิวดีขึ้นและช่วยปกปิด ผิวจากแสงแดดโอ้ กูต้าเขาได้ฉายาอีกอันหนึ่งนะคะทุกคนค่ะกูต้าของเราเป็นฉายาอีกอันหนึ่งเขาก็คือ นอกจากเนาะล้างพิษในตับแล้วยังเป็นกันแดดชนิดกินค่ะ เวลากินแล้วก็แบบจะทำให้ผิวของเราอะนะช่วยเขาตัวที่มีพูดถึงเมื่อกี้เนาะเขาจะช่วยเคลือบผิวของเราทำให้แสง เขาเรียกว่ารังสีจากแสงอาทิตย์ก็จะไม่ทำลายเราได้เนาะเพราะว่าเขามีตัวที่เราทานเข้าไปข้างในแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับไลฟ์จากที่ใดครับ ตอนนี้มีอยู่ทะเลนะคะอยู่ทะเลแต่ว่าทะเลอยู่ฝั่งโน้นนะคะเพราะว่าเราต้องหันหน้าเข้าทะเลเพราะอาทิตย์ตกฝั่งโน้นนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ไม่สามารถเอาฝั่งทะเลให้เพื่อนดูได้เนาะเดี๋ยวไว้จังหวะอื่นนะคะแล้วเสร็จแล้ว ปีนไล่บนต้นไม้เลยครับ อยากจะปีนนะ อยากจะปีนนะหารู้ไหมว่ามีเป็นนักปีนต้นไม้นะคะแต่พอนี้เราสวมกระโปรงเนาะปีนขึ้นไปก็จะแบบ มันไม่มีต้นไม้ให้เราปีนซะด้วยสิเพราะว่าหมายถึงว่าเขาเป็นต้นที่มันไม่สูงมากนักนะมีก็หาไปวางแบบเอ้ยวางไม่ได้ วางไม่ได้ แต่เราต้องใช้ช่องนี้ไลฟ์ไงจริงๆถ้าไลฟ์ในเครื่องนี้นะคะมันก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่ง ก็เลยแบบเราสัญญาไว้ในช่องนี้เนาะ โอ้โหคุณแม็กนี่สุดยอดเลย โอ้ขอบคุณค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วเนาะตรงนี้พอเขามีผลต่อตับนะคะเพราะตรงนี้เพื่อนๆสามารถ เข้ามาดูนะเดี๋ยวมีไว้จะเอาตัวคลิปที่คุณหมอพูดมาลงไว้ให้นะคะเพราะว่าตัวกูต้าของเราอ่ะถ้าไม่ดีจริงถ้าส่วนผสมเขาไม่ดีจริงเนาะเขาไม่มีทางที่จะได้รับ รางวัลอันดับหนึ่งนะคะจากการประกวดที่กรุงโซลนะคะประเทศเกาหลีใต้นะคะคือประกวดในนั้นมีสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพเยอะมากเลยนะคะทั้งในระดับเขาเรียกว่าละแมอะไรพวกนี้เนาะที่ราคาหลักแสนหลักหมื่นนะคะมาประกวดพร้อมกันนะคะแต่ของเราอ่ะตัวกูต้านี้ค่ะราคาแค่เพียงนะคะราคาแค่เพียง590ค่ะทั้งหมดมี15ซองนะในนี้นะแล้วเสร็จแล้ว ปรากฏว่าของราคา590อ่ะชนะการประกวดได้อันดับหนึ่งของรางวัลนั้นในงานนั้นนะคะสุดยอดไหมนี่คือ เขาเรียกว่านวัตกรรมเลยเนาะต้องเรียกว่านวัตกรรมที่ได้รับรางวัลเลยแล้วพรีเซนเตอร์ของเราก็คือคุณโดมนะคะคุณโดมปกรณ์ลำแล้วเขาตัวเขาอ่ะไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์ที่มาถือสินค้านะคะตอนนี้เริ่มจะไม่มีแสงแล้วใช่ไหมคะเนาะมีเริ่มเห็นมันเห็นไม่ชัดในนี้แล้วใช่ไหมคะแสงธรรมชาติเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วเนาะโอ้เสียดายจังเลยอ่ะ เห็นไหมเขาเรียกว่า <laughs> สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ <laughs> สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อุตส่าห์จะใช้แสงธรรมชาตินะปกติแล้วมีก็แบบ ก็อยู่ในสถานที่นะแต่ที่วันนี้ผิดพลาดผิดคิวหลายอย่างเลยนะคะทะเลที่ไหนเหรอคะทะเลที่เขาเรียกว่า ตรงนี้ตรงที่มีอยู่ใกล้กับหาดชนจันทร์อยู่ใกล้กับโรงแรมชนจันทร์ค่ะแล้วก็ถัดโรงแรมชนจันทร์ไปก็จะเป็นสุขาวดีค่ะบ้านสุขาวดีนะทะเล พัทยาค่ะนะทะเลพัทยาค่ะสวัสดีค่ะท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะเนาะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เราเข้ามาในไลฟ์นี้นะดังนั้นนะตอนนี้ค่ะพอพูดถึงเรื่องนี้เนาะพูดเรื่องถึงกูต้าว่าเขา มีตัวฤทธิ์ที่จะช่วยล้างพิษตับได้นะคะตัวนี้มีผลวิจัยทางการแพทย์ทุกอย่างเลยนะคะและของเราอ่ะก็ดีตรงที่ว่านะคะ เวลาเรามีปัญหาสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะเรามีคุณหมอมีทีมคุณหมอนะเขาเรียกว่าทีม iMap ของพวกเรานะคะซึ่งจะดูแลและเป็นคุณหมอจริงๆเลยนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคุณหมอทหารด้วยนะคะอย่างนายแพทย์ศักดานี่นะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วนิสัยของทหารใช่ไหมเถนตรงมากนะคะไม่ได้เข้าข้างใครนะพูดตามหลักความเป็นจริงนะคะตามติดผู้จัดแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณแม็กนะคะขอบคุณค่ะคุณแม็กอยู่ที่ไหนคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามานะคะเราเป็นเพื่อนกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็อย่าลืมเกี่ยวก้อยเพื่อนๆของเราด้วยนะคะทักทายกันค่ะเนาะไม่มีเรื่องใดบังเอิญนะคะในโลกใบนี้ดังนั้นเวลาที่เรามีโอกาสได้เจอใครนะได้มีโอกาสทำสิ่งดีๆให้ใครทำซะก่อนที่เราไม่มีโอกาสได้ทำแล้วเราจะมานั่งเสียใจว่าเราทำไมไม่ทำณเวลานั้นใช่ไหมคะเพราะเราติดแล้วว่าติดคำว่าเดี๋ยวค่อยทำนี่แหละ แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ <laughs> ไปเรื่องโน้นเลยนะคะอ๋อคุณแม่อยู่กทมนะคะกทมอุ้ยวันนี้มีแอบขอเล่าขอบอกเนาะขอบอกข่าวดีเพื่อนๆนิดนึงนะคะเพราะว่าของมีที่มีทำอยู่ตรงนี้เนาะเป็นธุรกิจออนไลน์นะคะธุรกิจออนไลน์ที่เรามีโรงเรียนสอนนะคะโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์โรงเรียนสอนฟรีด้วยนะอยู่ในกทมค่ะอยู่ที่รามอินทรานะคะหมู่บ้านเขาเรียกว่าโครงการเนวาน่าแอดเวิร์กรามอินทรานะคะเราอยู่ในโครงการนั้นแล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้วันนี้นะคะวันนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ 18:50 วันนี้นะคะ1 ทุ่มนะคะ เราจะมีเขาเรียกว่า online business CEO Talk นะคะ ปกติจะเป็น Big Boss Paul ท่านมาให้ความรู้นะ แบ่งปันความรู้ที่ท่านสามารถนะคะสร้างธุรกิจมาได้ในระยะเวลาแค่ 4 ปีนะ เราจะเหยียบหมื่นล้านอยู่แล้วนะคะเป็นธุรกิจออนไลน์นี้แหละที่เราเป็นแบรนด์ที่เราเขาเรียก